I promise you ไม่ว่าเมื่อไร I'll be with you จะอยู่ข้างเธอ ถ้าหากว่าเธอรู้แล้วว่าโลกที่เวียนวนนี้เป็นเพียงแค่ฝันตื่นหนึ่งคงจะได้เวลาจาก นึกแล้วก็น่าใจหาย ก็มันเหมือนว่าเราเพิ่งจะได้พบหน้ากันเมื่อวานแต่เรื่องเราไม่มีเหตุผลกังวลไปก็เท่านั้น ถ้าเรายังยึดติดอยู่คงไม่ได้เริ่มอะไร เงยหน้าขึ้นมองบนฟ้า อยากบอกให้เธอรู้ว่าฉันอยู่ข้างเธอนะไม่ต้องกลัว ลองมาฟังเสียงถ้อยคำในใจ ถ้าได้ยินแล้วคงยิ้มได้แน่นอน ขอให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอจากนี้ตราบจนนิรันดร์วาดภาพฝันจินตนาการแห่งความสุขของพวกเรา หยุดความเศร้าทุกทนด้วยคำพูดแสนธรรมดาโอ้โอ้ว่าฉันรักเธอไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่มากไปเป็นพิเศษ แค่เธอนั้นที่โชคชะตานำมาพบก็มากพอ และจากนี้เรื่อยไปจะยังคงเชื่อใจในเธอ โอ้โอ้ก็ตัดสินใจแล้วนี่นะ I promise you ไม่ว่าเมื่อไร I'll be with you จะอยู่ข้างเธอ I promise you แค่พวกเราได้เจอกัน แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว แค่ได้ย่างก้าวนำทางกุมมือเธอเหมือนเคยเคย แค่เรื่องง่ายๆแบบนั้น ก็ทำให้ตัวฉันนะมีความสุขมากจนเกินพอได้เลย คิดเหมือนฉันไหม เธอยังมีเรา รอยยิ้มจะคงอยู่ไปตราบเท่านาน ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรพวกเราจะก้าวข้ามผ่าน จับมือไว้จะเดินต่อไปให้ไกลกว่าเมื่อวาน อยากให้ฟ้าเป็นใจ ตะโกนร้องขึ้นไปไม่หวั่นอ๋ออ๋อบอกฉันรักเธอทุกนาทีที่มีเธอนั้นช่างเหมือนเป็นวันพิเศษ ถ้าจะยิ้มมาให้กับเรื่องที่ดีคงไม่มากไป ดังตอนนี้ที่เราโอบกอดกันและกันอยู่อ๋ออ๋อจุดเริ่มต้นไม่เคยสะท้อนเรื่องก่อนนั้น แต่ให้เราเงยมองฟ้าของวันต่อไป อุปสรรคที่ขวางทางเราอย่าปล่อยให้ขัดขวางกันได้ ถึงแม้ต้องเจ็บปวดมากสักเท่าไร ต่อให้จะเลิกเพียงใด พรุ่งนี้พวกเราจะได้มีเรื่องราวของความสุขที่รอพวกเราอยู่และเพื่อการนั้น เรามาช่วยกันหาช่วงเวลาแสนงดงาม ขอให้ฉันอยู่เคียงข้างเธอจากนี้ตราบจนนิรันดร์วาดภาพฝันจินตนาการแห่งความสุขของพวกเรา หยุดความเศร้าทุกทนด้วยคำพูดแสนธรรมดาโว้โอ้ว่าฉันรักเธอไม่จำเป็นต้องมีอะไรที่มากไปเป็นพิเศษ แค่เธอนั้นที่โชคชะตานำมาพบก็มากพอ และจากนี้เรื่อยไปจะยังคงเชื่อใจในเธอ โอ้โอ้ก็ตัดสินใจแล้วนี่นะ I promise you ไม่ว่าเมื่อไร I'll be with you จะอยู่ข้างเธอ I promise you จะอยู่ข้างเธอ